ก็กล่าวคำว่าสวัสดีและเจริญพร ทุกคนทุกท่านที่รับชมรายการน้องวิทย์คิดว่า อาตมาภาพวันนี้ก็จะมา กล่าว สวัสดีในปีใหม่ ก็อยากจะมาอวยพรในวันปีใหม่นี้ ปีใหม่นี้ 2565 ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับ และขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดีตลอดปีและตลอดไป ในโอกาสที่อาตมาภาพน้องวิทย์คิดว่าได้มาก็ในปีใหม่นี้ก็อยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้ในปีใหม่ 2565 นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ได้เริ่มต้นใหม่ มีชีวิตที่ดี มีชีวิต ใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงอันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปในปีเก่า ปีใหม่ก็เป็นคนใหม่ เป็นคนดีมากกว่าเดิม ดีขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ในช่วงโอกาสก่อนจะปีใหม่ หรือว่าปี 2565 ในต้นปีวันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยเป็นช่วงที่เราสามารถเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ได้ดีที่สุดในตอนนี้ เป็นการเริ่มสตาร์ท เป็นการสตาร์ทตัวเอง เป็นการเริ่มต้นใหม่ในการจะดำรงชีวิตหรือดำเนินชีวิต เพราะว่าในปีใหม่เราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ทิศทางที่ดีขึ้นนะสำหรับวันนี้ <coughs> น้องวิทย์คิดว่าก็ฝากให้ทุกคนทุกท่านเป็นข้อคิดสั้นๆ เพียงแค่นี้ หวังว่าทุกคนทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอเจริญพร และสวัสดีปีใหม่ 2565